ส่วนไพเป็นคือการแน่ทุกคนมักผิกขณมพรท่านในซุกแล้วมันเน่าก่อนแบบนี้เลยมักผิกเน่าแบบนี้มันมี2องสาเหตุเด้อยทุกคนหนึ่งก็คือมันติดเสื้อร่าแล้วมันก็จะหลุกรามจากหมักหนึ่งก็คือเป็นลายลายหมากเปิดต้นมันเลยคือยังบวซุกซ้ำมันก็เน่าก่อนมีสิมาตอบคําถามและกายความพูดทุกคนไปพร้อมกันเลยระยาห่างที่ดีในการปลูกมักผิกก็คือประมาณ1เมตรเด้อทุกคนระหว่างแถวก็คือประมาณหาสิบซติเมตรอันนี้มันค่อยไปหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตอีกเถื่อนึงเลยทุกคนคือถ้าเอาปลูกกินมัน ได้ก็ได้ในทุกคนแล้วแต่ความสะดวกของเราเลยส่วนไผ่เป็นมักพิกเน่าแบบนี้นะหายเผาแก่ก่อนมันจะลุกลามเดอ้อสาเหตุแรกๆที่มันเกิดก็มันเกิดมาจากเสื้อราเดเลยทุกคนเราได้จึงหัวมันติดเสื้อลาก็คือมันเริ่มเน่าแล้วมันติดไปเ,เรื่อยๆมากหนึ่งก็กลายเป็นลายหมากมันนี้นะกาเอายามาแนะนําเลยทุกคน้าไผ่บ่อยากใส่สารเคมีก็แนะนําตัวนี้เลยเป็นยาขัดเสื้อลากับตันไตโคเดอ้อตัวนี้นะจะบ่มีสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวตัวนี้มันจะเป็นสารซิวพันหรือว่าสารซิวพาพที่เซปองกันเสื้อราแต่ทาใส่าา้ ก็ในนําไปสารเคมีเลยทุกคนยาตัวนี้ก็เป็นยาขาเซลาในหมักพริกคือกันมักพริกเน่าก็คือเข้าใส่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ระหว่าง2องตัวนะแล้วแต่เ้าสะดวกเลยถอาว่าใส่ซีวอภาพกับสารเคมีในตัวใดมันดีกว่ากัน มันกัแนนนอนเลยทุกคนมันเป็นสารเคมีเพราะว่าสารเคมีนี่มันสามารถป้องกันแบบต้นเหตุได้เลยแต่ถา้าเขาปลูกกินในครัวเรือนก็แนะนําเป็นสารซีวภาพหลายกว่ามันจะดีต่อสุขภาพเฮาและก็ดีต่อสุขภาพผู้ที่กินนะแต่ถ้ามันติดแบบนักๆแห้งมันหักษาบไดเขาจึงจะไปใส่สารเคมีเด้อคือถา้าบางปีกเน่าหัวนะ้มันจะมีสองสาเหตุนะทุกคนหนึ่งก็คือแมงไหมเขาไปเจาะหมากมันและก็สองมันจะติดเชื้อรา ส่วนลายทํามันเน่านลายลายมันมันจะติดเสื้อลาเด้อทุกคนเพราะว่าทำาหม่ใหม่มาเจาะนี่มันจะบ่ลุกลามลายขนาดนี้ทุกคนอยากให้งงมันได้คุณภาพก็คือเฮาจะเก็บหมากเน่าแบบนี้มันถิ่มนะครับจึงค่อยพนอย่นยาเสื้อลาใส่เด้อเก็บกับบคงคนเก็บถิ่มใส่เงามันเพราะว่ามันจะไปลุกลามใส่หมากอื่นนะถ้าเฮาเก็บแล้วเฮาก็จะไปถิ่มไกลๆเพื่อจะบ่อยมันลุกลามใส่หมากอื่นแล้วก็ตอนอื่นนํา